สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปิดตำนานโรงแรมดัง หลังเปิดมานาน ห้าสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเตรียมปิดตำนานโรงแรมเก่าแก่ ย่านสีลมแล้วครับ หลังจากที่เจ้าของประกาศเชิญพนักงานเก่าร่วมอำลา ก่อนทุบเพื่อสร้างใหม่ ปิดตำนานโรงแรมนารายณ์วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า นี้ สำหรับโรงแรมนารายณ์เปิดมายาวนานกว่า ห้า ทศวรรษ ถือเป็นโรงแรมอันเก่าแก่ของประเทศไทย ซึ่งเดิมทีใช้ชื่อโรงแรมวิกตอรี่บนถนนสีลม ปัจจุบันโรงแรมนารายณ์ตั้งอยู่ใจกลางย่านสีลม ใกล้กับย่านสาทร เชื่อมต่อกับเส้นทางคมนาคมทุกประเภท สถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรี สุรศักดิ์ ศาลาแดง โดยเฟซบุ๊กประภาส สิริวงศ์รังสรรค์ เผยว่า สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ปิดตำนานโรงแรมนารายณ์สีลม จะทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ครับ ขอเชิญพนักงานเก่าเข้าร่วมงานครับ สำหรับโรงแรมนารายณ์เริ่มก่อสร้างช่วงปี สองห้าศูนย์เก้า เป็นของตระกูลเบญจรงค์กุล คือคุณสุจินต์และคุณกาญจนาเบญจรงค์กุล ซึ่งในอดีตก่อนจะมาเป็นโรงแรมนารายณ์ เจ้าของและผู้ถือหุ้นเคยเปิดโรงแรมขนาดเล็ก ซึ่งมีห้องพักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้อง บนถนนสีลม ในปี สองห้าศูนย์ห้า ภายใต้ชื่อโรงแรมวิกตอรี่ ตั้งอยู่บริเวณทางลงสีลมจากทางด่วนในปัจจุบัน ประวัติโรงแรมนารายณ์ โรงแรมนารายณ์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกว่า ห้า ทศวรรษ ตั้งแต่ปีพศ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ชื่อโรงแรมที่มาจากพระนามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ ยี่สิบเจ็ด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีปรีชาสามารถเป็นที่เลื่องลือพระเกียรติในด้านสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศ และการค้าการทูตกับประเทศต่างๆจนรุ่งเรือง ทางโรงแรมจึงอัญเชิญพระนารายณ์มาตั้งเป็นชื่อโรงแรมนารายณ์สืบมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัย ทางโรงแรมนารายณ์ก็ยังคงรักษาเสน่ห์แห่งความเป็นไทยไว้จากรุ่นสู่รุ่น เรามีการจำลองสถาปัตยกรรมของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์และเรือสุพรรณหงส์มาประดับไว้ในโรงแรม เพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทยแก่ชาวต่างชาติ รวมถึงได้มีการรีโนเวทพื้นที่ในส่วนห้องพักต่างๆ ให้ดูสะดวกสบายทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ทั้งยังมีการจัดการอบรมพัฒนาความรู้ให้แก่บุคลากร เพื่อให้บริการแก่ท่านลูกค้าด้วยความเป็นมาตรฐาน และเกิดความประทับใจเสมอมา จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจหากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะยังคงนึกถึงและกลับมาใช้บริการที่โรงแรมของเราอย่างสม่ำเสมอ โรงแรมนารายณ์ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและชุมชน เราใช้ความพยายามทุกวิถีทางในการปล่อยมลพิษที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อประหยัดพลังงานและตอบแทนชุมชนในทุกๆช่องทาง ทั้งในห้องพัก ห้องอาหาร และบริเวณโรงแรม โรงแรมนารายณ์ได้รับรางวัลมากมาย ทั้งด้านการบริการลูกค้า และความรับผิดชอบต่อสังคม เราอยากจะกล่าวขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับแขกทุกคนของเรา และสำหรับความคิดเห็นของท่าน ที่ช่วยให้เราโดดเด่น รับรางวัลมากมาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เรามีความยินดีที่จะรักษาคุณภาพและพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เป็นโรงแรมที่หนึ่งในใจของทุกท่านเสมอ อย่างไรก็ตาม เตรียมปิดตำนาน สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ โรงแรมนารายณ์สีลม ขอเชิญพนักงานเก่าเข้าร่วมงาน เพื่อบันทึกความทรงจำ พร้อมมีพิธีย้ายองค์พระนารายณ์ชั้นดาดฟ้าของโรงแรม ขอบคุณประภาส สิริวงศ์รังสรรค์ ขอบคุณสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ